เฮ้ เราตรวจแผนที่ลับในร่างกายได้ ดี เอ็น เอ เท่ากับแผนที่ชีวิต ถ้าแผนที่เลอะอาจเกิดมะเร็งได้นะ ยีนเป็นส่วนหนึ่งของแผนที่ นักสืบยีนจะสืบจากใครบ้างที่น่าสงสัย มาดูกัน ผู้ป่วยที่ได้รับการวินิจฉัยเป็นโรคมะเร็งเต้านมที่อายุน้อยกว่า สี่สิบห้า ปี หรือเป็นมะเร็งรังไข่ในทุกช่วงอายุ มีประวัติโรคมะเร็งเต้านม มะเร็งรังไข่ มะเร็งตับอ่อน หรือมะเร็งต่อมลูกหมาก ในญาติสายตรงอย่างน้อยหนึ่งคน เป็นมะเร็งเต้านมแบบ Triple Negative ชนิดไม่มีตัวรับฮอร์โมน หรือเป็นมะเร็งเต้านมในเพศชาย ก็น่าสงสัยนะ เป็นมะเร็งหลายชนิดในคนเดียวกัน มีประวัติครอบครัวอย่างน้อยสามคนเป็นมะเร็งเต้านม มีประวัติญาติสายตรงอย่างน้อยสองคนที่เป็นมะเร็งเต้านม หรือมะเร็งต่อมลูกหมาก ญาติสายตรงตรวจพบการกลายพันธุ์ของยีน บี อาร์ ซี เอ วัน บี อาร์ ซี เอ ทู วิธีตรวจยีน ง่ายๆ เก็บตัวอย่างเลือดนิดเดียว ห้องแลบดูว่ามีจุดเลอะตรงไหนในแผนที่ รอไม่กี่สัปดาห์ก็รู้ผลค่ะ ผลตรวจมีสามแบบได้แก่ เขียวเท่ากับลบ ไม่เจอจุดเลอะใดๆในแผนที่ หรือไม่พบการกลายพันธุ์ที่ก่อโรค เหลืองเท่ากับผลกำกวม หมายถึงเจอจุดเลอะที่ไม่สามารถตีความได้ เนื่องจากข้อมูลยังไม่เพียงพอ แดงเท่ากับผลบวก เจอจุดเลอะที่สันนิษฐานได้ว่ามีความเสี่ยงโรคมะเร็งเต้านม รังไข่ ตับอ่อนและต่อมลูกหมาก สูงกว่าคนทั่วไป หรือโรคมะเร็งที่เป็นอยู่ มีสาเหตุมาจากการกลายพันธุ์ของยีน แล้วถ้าเราเจอจุดเลอะบนแผนที่ ไปดูกันว่าจะทำยังไงดี เรามีสองทางเลือก หนึ่ง ตรวจคัดกรองใกล้ชิด เช่น ตรวจเต้านมด้วยตนเอง ตรวจโดยบุคลากรทางการแพทย์ แมมโมแกรม อัลตราซาวด์ทางช่องคลอด และต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อป้องกันมะเร็ง เพราะเรามีโอกาสเป็นมะเร็งสูงกว่าคนทั่วไป สอง ผ่าตัดอวัยวะเสี่ยงออก แล้วถ้าผลลบหรือผลกำกวมล่ะ ต้องทำยังไงต่อ ผลลบหรือผลกำกวม ก็ยังมีโอกาสเป็นมะเร็งได้ เท่ากับคนทั่วไป ดังนั้นต้องมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ตามหลักห้าทำ ห้าไม่ ห้าสิ่งที่ควรทำ ได้แก่ ออกกำลังกายเป็นนิจ ทำจิตแจ่มใส กินผักผลไม้ อาหารหลากหลาย ตรวจร่างกายเป็นประจำ และห้าสิ่งที่ไม่ควรทำ ได้แก่ ไม่สูบบุหรี่ ไม่มีเซ็กมั่ว ไม่ดื่มสุรา ไม่ตากแดดจ้า ไม่กินปลาน้ำจืดดิบ ดูแลสุขภาพให้ดี แข็งแรง เพื่อป้องกันแผนที่ลับในร่างกายของเรา หากนักสืบยีนพบยีนเสี่ยงหนึ่งคน คนอื่นๆในครอบครัว ก็อาจได้รับความเสี่ยงด้วยเหมือนกัน ก็จะต้องสืบคนในครอบครัวเพิ่มเติม เพื่อดูว่าแผนที่ลับของเขามีจุดเปื้อนแบบใด ดังนั้นรู้ยีนก่อน ป้องกันได้ อยากรู้เพิ่มเติม สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับข้อมูลเพิ่มเติม จากคลินิกให้คำปรึกษาพันธุกรรมโรคมะเร็ง โรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานี ดูแลแผนที่ลับของเราให้ดี เพื่อให้ร่างกายเราแข็งแรง ป้องกันโรคมะเร็ง แล้วเจอกันใหม่นะ